สิ่งที่หลายคนเคยกิน สิ่งที่หลายคนบ่เคยกิน นี่สิพามาเบิ่งอันหนึ่งอันน้อแม่เนาะ
จ้า
แนวแซ่บสุดยอดเลย แกะยากเฮ็ดยาก กินยากก็อยู่นี่ <laughs> ครับผม โอ้โห สีสันนะแม่ว้าย
โอ
อันนี้คือหยัง้แม่
สุกเรียบร้อยแล้ว
อ๋ออันนี้คือหยังแม่
หมกสมองจ้าหมกสมองงัว
โอ้โห
สูตรยายน้องเอง
ตัว
แซ่บมื้อนี้ต้องจัดซะแล้วมื้อนี้
แม่น
มาพอนะจัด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 
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม
สวัสดีจ้า
โอ้ มาไก่
มามื้อนี้
คือเก่า อายุหากินริม
หมก สมองมาจากร้านแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดวิธีทำเพราะมันเฮ็ดหลายเที่ยวแล้วยายนงก็เลยเฮ็ดง่ายๆเพราะ
ริมห้วย มื้อนี้ขอกินแบบ รัดเร่งรัดขั้นตอนมาเลย มากินอย่างเดียวกับส้ม
<laughs> จ้า
ส้มไผสิสั่งก็สั่งได้หมกสมองไผสิสั่งก็สั่งได้คันมากินอยู่ร้านแต่ต้องสั่งข้ามมื้อเนาะ
ส้มต่อนส้มฟักมีจ้ะ
มีครับผมมีมีหมกสมองนี่สุดยอดเลย กินแล้วบำรุงสมอง
<laughs>
<laughs> เนี่ย มันเป็นจั่งซี้นี่ ใส่ผักชีหลายหลายผักอีตู่ใหม่ใหม่หอมหอมจาก
มาเด้อจ้าพี่น้องทางไกลทางไกลมายายนงก็สิซอยส้มนี่ละก่อนมันคือหอมห่วยๆแท้
บ้านสวน มันฟิน
<laughs> อืม
เสร็จจากการจากงานแล้วก็มาจั่งซี้ล่ะครับผม
อืม
มีความสุข ลูกโดดแต่จะค่ำหมกแก่นๆนะครับผม
มื้อนี้ลูกค้าหลายตายายเมื่อยก็เลยกินง่ายๆ <laughs> อืม
หมกแต่ใบตองนี่หมกแข็งๆหมกแห้งๆแซ่บ
ว่ะ อืมโอ้คือนัวแท้เนาะ <laughs>
มันมีหมกสองแบบหมกหม้อกับหมกใบตองใช่ไหมครับ ไผบ่มีใบตองใส่หม้อหมกเลย เฮ็ดคือจั่ง อ่า ตุ๋นไข่ ใส่หม้อไมโครเวฟ อบปึ๊บ ได้คือกัน
อืม โอ้ไคแหน่ส่วง คำแรกแหกหมานก็แซ่บแซ่บ อื้อเอาอีกก่อน
บรรยากาศหน้านี้ก็เย็นสบายดี
อืมเย็นหลายจนตาสิหลับ อย่าฟ้าวเด้อกินข้าวอิ่มก่อน <chuckles>
การทำมาหากินอยู่บ้านเราก็สิง่ายขึ้น คันหน้าฝนมา บ่ว่าปูว่าปลา บ่ว่าหน่อหมอกหน่อไม้ บ่ว่าเห็ด ดีใจนำคนทางบ้านเรา มีของอยู่ของกินหลายเนาะแม่เนาะ หน้านี้
นั่งหันหน้าไปทางพู้นก็ไปพ้อหน่อไม้สวนกำลังสวดเจ่งเป้งขึ้นอยู่ <laughs> โอ้ ตา สายตาหากิน <clears throat> อืม มื้อนี้บ่ฟ้าวดอกฟ้าวมาหมดเลยมื้อแล้ว <chuckles> นั่งกินสบายสบายก่อน
สมองนี่มันก็มีที่เห็นขายในตลาดนี่ก็มีสมองหมูกับสมองวัวส่วนมาก หมูนี่โดนโดนดอกค่อยเห็นส่วนมากมัน เพราะว่าเขาเอาไปเฮ็ดอันนั้นเนาะ เฮ็ดไอ้
ซื้อขาย ซื้อห่อหมกขาย
เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดร้านไอ้ของคนจีนนะ กินสมองหมูบ่ กับสมองวัวนี่หลายอยู่ เพราะว่าคนแถวเรากิน
อืม โอ้
ส้ม ส้มก็สั่งได้เด้อครับเด้อ ผ่านเพจนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเรานี่ล่ะ คือเก่า กดเข้าไปเลย เบิ่งว่าทักทายกันเข้ามา นายฮ้อยเผือกขายเป็นกิโล กิโลหนึ่งก็ประมาณเจ็ดห่อใหญ่ รับรองว่าบ่ขาดทุน มีแต่กำไรให้พี่น้อง
อืม
ป้าสุจากคุณพินจากสุราษฎร์เราสั่ง สองรอบติดกัน
<chuckles> หย่อนขาลงน้ำปลาตอดขาเสย <chuckles> อืม
ช่วงหนึ่งงดไปเพราะว่าหยัง ระบบขนส่ง มีปัญหาเรื่องช่วงนั้นก็ ฝนจัดจักหน่อยก็เลยงดจักหน่อย วันนี้ก็มาเริ่มใหม่
หน้าร้านมีตลอด
อืม
<chuckles>
นายฮ้อยก็สิกับยายนงก็ ก็สิรวบรวมยอดไว้ พอครบยอดปั๊บก็สิ พร้อมเฮ็ดพร้อมกันเนาะแม่ ส่ง
จ้า
พร้อมกัน ให้มันถึงผู้บริโภคให้ไวที่สุดน่ะ
อืม
คันเมื่อยหลายก็กินข้าวบ่แซ่บเลยครับท่านผู้ชม สังเกตว่าหรือมันเราเฒ่าแล้วครับผม เมื่อยเมื่อยมาก็กินข้าวบ่แซ่บ ต้องพักผ่อนหย่อนใจซะนะ บ่คือตอน
มาฮอดนอนจักตื่นซะก่อน
อืม
<chuckles>
มันบ่คือตอนเป็นวัยรุ่นน่ะ วัยรุ่น โอ๊ย แฮ่งเมื่อยแฮ่งกินข้าวแซ่บ แฮ่งกินข้าวได้หลาย นายฮ้อยนี่เป็นคนสังเกตตัวเจ้าของอยู่ คือบ่คือเก่า ซุมื้อนี้แฮ่งเมื่อยเนี่ย แฮ่งล้าไปแล้ว ฮอดบ่อยากข้าวฮอดอยาก อยากน้ำ สมัยแต่กี้นั่นหวา คันว่าเมื่อยว่าซั้น ข้าวย้านแต่บ่อิ่ม เนี่ยเขาเอิ้นกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ก็สาเหตุมันน่าสิเป็นแบบนี้ล่ะ ด้วยความเป็นวัยรุ่นเนาะ
แม่น
แม่เอากล่องข้าวน้อยมาส่ง บ่ทันได้กินอยู่
เฮ็ดเวียกเมื่อยเมื่อยพร้อมเด้อ <laughs>
อืม บ่ทันได้กินอยู่ ด้วยความเป็นวัยรุ่น เห็นแต่กล่องข้าวน้อยน่ะ เครียดอย่างใหญ่เลย บ่ทันได้กิน พอกินแล้วมันน้อยแน่นใน พอใหญ่มาผัดเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งเดะบัด บัดเมื่อยมา <laughs> ผัดสวอยไปเลย ฮอดบ่อยากฮอดข้าว
บ่ เรามาเมื่อยเมื่อยเราก็ฟ้าวกินข้าวเลยนะ <chuckles> มันหิวข้าวพร้อม <chuckles>
เว้าสู่กันฟัง
เออ
ประสบการณ์ชีวิตจริงเดะ อืม
คันแม่นแนวกินบ่แซ่บมันกินบ่ได้เลยเมื่อยเนาะ กินแนวกินมันแซ่บ <laughs> ต้มก็แซ่บหมกสมองก็แซ่บ
แม่น อันนี้กินตามหลักของ เจ้าของกินดอก คือ อั่น กินแค่พออิ่ม หลายไปก็อึดอัด เฒ่าแล้ว
อืมจ้ะมัน มันดีเลย อืม มีแฮงอืม
อืม
โอ้ ยาวเอายาวเอา บัดนั้นว่ากินข้าวบ่แซ่บ
หือ
ยำบ่ขาดจักเทื่อนี่เสียงกรบๆๆๆอยู่ <laughs>
กินได้เรื่อยๆนะ
ส้มห่อใหญ่ก็กิน ห่อเดียวก็สิบ่หมด <coughs> อืม เก็บร้านแล้วหันใจก็บ่ฮอดท้องเมื่อย <laughs> หิวข้าว <chuckles>
ข้าวเช้าก็ ข้าวเช้าก็บ่ได้กินเนาะ ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กิน บึ่งรถมาอย่างเดียวเลย
มาหาที่หมายติ
อืม
อืม
มาเอาบรรยากาศ
อืม
บรรยากาศดีมันชวนนอนชวนกิน กินแล้วก็นอน ค่ำค่ำค่อยเมือ เผลอ กินอีกกินอีกยกหนึ่ง
<laughs>
อืม ค่อยสิเมือ
กำลังแกงหน่อไม้อยู่
อืม
หน่อไม้ขึ้นหลายหลานชายเพิ่นก็ จัดการไว้ท่า
หน่อไม้สองกอกินบ่เบิด คนบ่ขี้คร้าน
ฟังเสียงยองยานางอยู่ <laughs> แต่เพิ่นบ่ออกกล้องเพิ่นอยากอายกล้องเพิ่นว่า
อืม
<coughs> โอ้ย
ดูเฮ็ดดูหาบ่อึดอยู่อึดกินดอก
อิ่มแล้วพ่อเอ้ยบัดนี้ แล้วเลาะ อืม ย่างไปเก็บเห็ดไปพ้อรอยช้างทองซี้ล่ะ
อืม คือกัน
บ่มันหมดแล้วบ่
เบิด
อืม
กินได้เรื่อยๆเด้อแต่สามารถดึงยาวได้เด้
<laughs>
บ่หวือหวา
แต่ไปได้เรื่อยๆติ
อืม
<chuckles>
เอาล่ะครับผม หมกสมองเฮ็ดให้เบิ่งหลายรอบแล้วล่ะต้มก็มีอยู่แล้ว
จ้ะ
มื้อนี้กินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแซ่บข้อสำคัญคือหมกสมองนี่คันหมกด้วยใบตองหมกด้วยเตาไฟเนี่ย
แซ่บกว่าหอมกว่า <chuckles>
หอมแซ่บกว่าได้บรรยากาศกว่า
จ้ะ
อ่า
<clears throat>
มื้อนี้อยู่ดีมีแรงกันทุกท่านหน้าฝนระวังเด้อไข้นายฮ้อยก็เพิ่งไข้เซากระดอกกระแดกอยู่ นั่นเบ้า
<chuckles> ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะเด
อืม ครับผม้
อ
สำหรับคลิปนี้
ความสุขอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี มีแต่ความเจริญเจริญค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับมื้อนี้ขอตัวก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ